สวัสดีจ้า พ้อกันกับ Kanya Happy Family เนาะจ้ะ in Ireland เนาะจ้ะ อ่ะ เอวาจ๋า
สวัสดีค่ะ คนนี้ Family ค่ะ
<laughs> ลูกสาวอยากออกกล้องนำเนาะจ้ะ ได้ของขวัญ มีคนส่งของขวัญมาให้หลานเนาะจ้ะ แม่ยายแต๋ม อีสาน UK เนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดที่ว่าเคยไลฟ์สดนำกันช่วงตะกี้เนาะจ้ะ สิฮู้จักแม่ยายแต๋มดี ขอบคุณลาวหลายๆ เนาะจ้ะ ลาวอยู่อิงแลนด์ ลาวก็ส่งมาให้ ทางนี้อยู่ไอร์แลนด์เนาะจ้ะ มันก็ห่างกันแค่ชั่วโมงหนึ่งเนาะจ้ะ ลาวก็เลยนั่งเครื่องอะ ห่างกันชั่วโมงหนึ่ง ลาวส่งของมาให้หลาน ของเล่นมาให้หลาน มาเบิ่งไว้ของอิหยัง ลาวก็เซอร์ไพรส์มาเนาะจ้ะ หนูก็บ่ฮู้คือกันว่าลาวสิส่ง ลืมว่าลาวสิส่ง ลาวว่าลาวสิส่ง ลาวก็บ่ได้บอกว่าสิส่งมาให้อะนะ มื้อนี้มาก็มาจ๊ะเอ๋เนาะจ้ะ ส่งของเล่นมาให้หลานว่าซั่น ถ้าเบิ่งกัน ส่งมาให้หลาน มีหยังมาให้น้องหรือเปล่าก็บ่จักเนี่ย อีสาน UK เนี่ย แม่ยายแต๋มเนาะจ้ะ กระดาษ กระดาษ นี่อีหยังเนาะนี่อยู่ในแพ็คเนาะจ้ะ กล่องเป็นของบูสนะจ๊ะ รุ่นต่อไป ขอบคุณแม่ยายแต๋มเด้อ อีสาน UK เด้อ ส่งของมาให้หลานดีๆ ดอก ตัดขาดวะเนี่ย <laughs> ตัดของเล่นซะบ่ เสียวสันหลัง ได้อิหยังมาเนาะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นส่งของเล่นมาให้หลานดีๆ กับเสื้อผ้าอะไรที่หลานมักเนาะจ้ะ ลาวมักส่งมาให้ ป๊าด เพิ่นแพ็คเอาซะแบบหนาดีแท้ๆ แต่ย้านตัดของเล่นออกเนาะจ้ะ ลาวอยู่อังกฤษเนาะจ้ะ ตัดมือเจ้าของ แพ็คมาได้วะ แพ็คไหม โอ้ยเนาะ แพ็คมาซะอย่างดีเลยอะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนูเลยย้านสิตัดของเล่นเนาะจ้ะ ลองค่อยๆ แงะเอา เอาซะแบบอย่างหนาเลยเนี่ย ได้แล้วพี่น้องเอามาสองอันมาให้หลานย่านตีกันเนาะจ้ะมีหลาน สองคน
Yay, we got that!
อีกคนหนึ่งคนน้อย
I so love it!
อู้เจมี่ลุก
Yay! Look!
ได้แล้วสองอันคือกันเลยเนี่ย
Wow! That's what
เจมี่ sit here with Ava look. No, no, no way มามี open ก่อน
I just love it! It's for Jimmy and me!
2 second.
Then we came
Yeah. ขอบคุณยายแต๋มก่อน
coming again.
ขอบคุณค่ะ
Cooking cat.
เจมี่ be careful นะ
Be careful! I got squish you. <gasps> Whoa!
Wait, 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 wait.
I so love it. It's for me and Jamie.
Wait.
Yes.
เด็กน้อย ของเล่นเด็กน้อยนะจ๊ะ ตื่นเต้น
Yes.
ส่งมาจากอิงแลนด์นะจ๊ะ เพิ่นก็ได้
Wow. Wow.
ส่งปานอยู่ไก่กัน อยากส่งของเล่นมาให้หลาน อ๋อ ต้องใส่ถ่านก่อน ต้องใส่ถ่านก่อนเนาะจ้ะ มันต้องมีถ่านเนาะจ้ะอุ้ยมามีหาไปทิ้ง 2 second ดิ
I so love it and it can talk to me.
Wait, เดี๋ยวมามี cut your finger นะ เดี๋ยวมามี cut your finger.
No.
Oh, have to wait 2 second.
Oh, what's it?
อุ้ยย่านหลานตีกันทะเลาะกันเบิ้งเดี๋ยวมาเบิ้งลองใส่ถ่าน Wait 2 second.
No, wait, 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 wait. Wait, Jamie. Batteries first. Battery. So you have batteries.
Big one or small one อะ Big one เลยวะ We don't
Big one.
โอ้โหใส่ได้ปะเนี่ย Wait 2 second.
We are so excited.
ไหน Move มาลองเบิงเนาะจ้ะ ได้สองอันเจมีอันหนึ่งเอวาโรสอันหนึ่งเนาะจ้า เบิง
I was asking for this.
เว้ย ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณยายแต้มก่อน เจมี่ครับผมก่อนครับผม
Bum.
ครับผม
Bum.
Good boy เดี๋ยวลองใส่ถ่านอันหนึ่งเบิงว่ามันเป็นแนวใด
Is that for me?
ดีนะมีถ่าน Wait, you have to calm down. โอ้เด็กน้อย ของเด็กน้อย ขี่ข้านคืนไปเอาไว้นี่ ใช่อันนี้ Have music as well, look. Moment, wait สิ
Is that for me? Or that for me?
เออ wait.
<laughs>
เด็กน้อย
I'm really asking for this.
Wait 2 seconds. โมเมอ่ะเจมี่ เจมี่ครับผม ครับผมก่อน No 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 ครับผม อ่ะเอวาโรส เอวา say ขอบคุณค่ะยายแตม
Item.
<laughs> มันมี music นำนะจ๊ะ Day to you. Day. Can you sing?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอ้โอ้ Day to you.
I want it.
No, another one, wait. Oh, what is the thing? ฮึฮึฮึมีเพลงอะไรบ้างเนี่ย ฮะ
But I want to hear him.
Wait 2 second. เจไม่ใช่ครับผม
Couple.
เอวา say ขอบคุณค่ะยายแตม
Cooking I can.
<laughs> You like it? เออเออความสุขเด็กน้อย Wait 2 second. Look like this. Look. This is music.
I want.
Wait สิไว้โชว์ก่อน โชว์โชว์พี่เพร์ล look. <laughs> You like this music?
Yeah.
Oh, you like dance? <laughs> เด็กน้อย ย่านร้านตีกันนะจ๊ะให้มาสองอันเลยเนี่ย เออเออเออ
I cannot see.
เออ Wait, mommy see how many music they have. You like it?
Yeah.
You want to go dance? <laughs> Oh, wait 2 seconds. เอาโอเค so say bye bye.
Bye bye. Bye bye.
ขอบคุณค่ะ เจมี่ say ครับผม โอ้ <laughs> Say bye bye.
Bye bye.
Bye bye everybody.
Bye everybody. Yay, this is mine.
Bye, let's go.
Let's go.
Bye bye. ขอบคุณที่มารับชมด้วยจ้า